ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนาตามข้อตกลง PA การประเมินผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งรองผู้บริหารสถานศึกษาด้วยความยินดียิ่ง ผู้เข้ารับการประเมิน นางสาวจิรัชยา การถัก ตำแหน่งรองผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนาตาลวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 โรงเรียนนาตาลวิทยาคม ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลนาตาล อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 175 คน ภายใต้การบริหารงานของนายปัญญา สนองเดช ผู้อำนวยการโรงเรียนนาตาลวิทยาคม รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งรองผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ 2565 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งรองผู้บริหารสถานศึกษา งานด้านบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ นางสาวจิรัชยา การถัก ปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำชั้น มีการสังเกตและสะท้อนผลร่วมกับคณะครู ในกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC นิเทศการสอนคณะครู มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะ และปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้เรียน รวมทั้งสิ้น 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งรองผู้บริหารสถานศึกษา 1. ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ มีการกำหนดมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ซึ่งผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการดำเนินการตามแผนอย่างเป็นระบบ 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สถานศึกษาพัฒนาหลักสูตรที่สอดคล้องกับสมรรถนะของผู้เรียน เพื่อรองรับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยการจัดทำหลักสูตรเป็นแบบบูรณาการ เพื่อพัฒนาทักษะและสมรรถนะต่างๆ ให้กับผู้เรียน 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุนให้คณะครูมีการออกแบบ จัดทำแผน และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อพัฒนาทักษะต่างๆ ของผู้เรียน 1.4 การส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนให้คณะครูออกแบบและจัดทำนวัตกรรมทางการศึกษา บูรณาการเทคโนโลยีกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ภายใต้หลักการบริหารด้วยรูปแบบนาตาลโมเดล อาทิ การจัดทำสื่อออนไลน์ บทเรียนออนไลน์ และการจัดการเรียนรู้ด้วยรูปแบบออนดีมานด์ เป็นต้น 1.5 การนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา สถานศึกษามีคู่มือ แผน และปฏิทินการนิเทศทางการศึกษา ดำเนินการตามแผนการนิเทศภายใน และมีการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ 1.6 การศึกษา วิเคราะห์ หรือวิจัยเพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนให้คณะครูจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการศึกษา อีกทั้งยังส่งเสริมสนับสนุนให้คณะครูจัดทำผลงานทางวิชาการ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สถานศึกษามีการพัฒนาด้านการบริหารงานวิชาการ การบริหารงานทั่วไป การบริหารงานบุคคล และการบริหารงานงบประมาณอย่างโปร่งใสและเป็นรูปธรรม และได้คะแนน ITA ในการศึกษาระดับ A 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สถานศึกษามีรูปแบบหรือคู่มือ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการของผู้เรียน อันได้แก่ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมส่งเสริมทักษะ ICT และกิจกรรมอื่น ๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ดำเนินการโดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนในการอบรม และดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด ทั้งในด้านสังคม อารมณ์ สติปัญญา และพฤติกรรม อาทิการเยี่ยมบ้านนักเรียน เป็นต้น 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร และการนำไปปฏิบัติ สถานศึกษามีการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติราชการประจำปี ภายใต้การบริหารงานตามรูปแบบนาตาลโมเดล 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนให้คณะครูออกแบบ และจัดทำนวัตกรรมทางการศึกษา ภายใต้นวัตกรรมการบริหารเชิงรุกของผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สถานศึกษามีการทำบันทึกข้อตกลง หรือ MOU ร่วมกับโรงเรียนศูนย์เครือข่ายท่าคันโท อาทิ การแลกเปลี่ยนครูผู้สอนในสาขาวิชาดนตรีและพละศึกษา ในทุกวันพฤหัสบดี เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในสาขาวิชาที่ขาดแคลน ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชุมชนในด้านทักษะอาชีพ อีกทั้งยังมีเครือข่ายเพื่อพัฒนางานวิชาการ คุณธรรม จริยธรรม และทักษะต่างๆ ของผู้เรียน 4.2 การจัดระบบให้บริการในสถานศึกษา มีการพัฒนาสภาพแวดล้อมทางกายภาพให้มีความร่มรื่น น่าอยู่น่าเรียน และมีความปลอดภัย มีความเข้มแข็งด้านงานวิชาการ และการมีจิตอาสาพัฒนาร่วมกับชุมชน 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้าร่วมอบรมประชุมเชิงปฏิบัติการทางด้านวิชาการจากหน่วยงานต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC เพื่อพัฒนาตนเองและครูในสถานศึกษา 5.2 การนำความรู้และทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน ครูและสถานศึกษา มีการพัฒนาครูและผู้เรียนโดยใช้รูปแบบนาตาลโมเดลสู่การปฏิบัติ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูออกแบบ และพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ผลการดำเนินงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา เรื่องการพัฒนารูปแบบการนิเทศภายใน 1C3G แบบร่วมพัฒนาโดยใช้กระบวนการ Active Learning และ PLC เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการเรียนการสอนของโรงเรียนนาตาลวิทยาคม ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยการวางแผนและดำเนินการดังนี้ ปัจจุบันเป็นยุคที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา -19 การจัดการศึกษาท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสนี้ จึงต้องปรับเปลี่ยนในทุกด้าน นางสาวจิรัชยาการถัก จึงกำหนดแนวทางการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยการนิเทศ ติดตามการจัดการเรียนรู้ ตลอดจนผลการดำเนินงาน รวมทั้งปัญหาและอุปสรรคของสถานศึกษา จากการจัดการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์และ on hand ในช่วงปีการศึกษาที่ผ่านมา เป็นการร่วมมือระหว่างผู้บริหารสถานศึกษา และคณะครู โดยการดำเนินงาน 6 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 การเยี่ยมชั้นเรียน ขั้นตอนที่ 2 การชี้แนะและสอนงานเชิงปฏิบัติการ Coaching Mentoring ขั้นตอนที่ 3 การประชุม นิเทศติดตาม ทบทวนการปฏิบัติงาน ขั้นตอนที่ 4 การนิเทศภายในโดยใช้ข้อมูลเป็นฐาน ประกอบด้วย การวางแผนการนิเทศ การจัดการเรียนรู้ นำเสนอการจัดการเรียนรู้ การนิเทศภายใน และสรุปรายงานผลการนิเทศ และขั้นตอนที่ 6 การพัฒนาและปรับปรุง ผลที่คาดว่าจะได้รับในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา เชิงปริมาณ 1. ร้อยละ 80 ของผู้เรียนระดับปฐมวัย มีพัฒนาการตามช่วงวัยที่เหมาะสม ทั้งในด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา และมีความรู้พื้นฐานเตรียมพร้อมสู่การเข้าเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 2. ร้อยละ 80 ของผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สามารถอ่านออกเขียนได้ มีทักษะทางคณิตศาสตร์ มีพื้นฐานทางภาษาอังกฤษ และสามารถบูรณาการสาระอื่น ๆ กับการดำรงชีวิตประจำวันได้ 3. ร้อยละ 80 ของผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สามารถอ่านออกเขียนได้ มีทักษะทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มีพื้นฐานทางภาษาอังกฤษ และสามารถบูรณาการสาระอื่น ๆ กับการดำรงชีวิตประจำวันได้ และ 4. คะแนนการสอบ RT ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 คะแนนการสอบ NT ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และคะแนนการสอบ O-NET ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เท่ากับ หรือสูงกว่าคะแนนระดับประเทศ เชิงปริมาณ การพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของผู้เรียน ครูและสถานศึกษา เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หรือมีพัฒนาการมากขึ้น ขอจบการนำเสนอผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งรองผู้บริหารสถานศึกษา ของนางสาวจิรัชยาการถัก รองผู้อำนวยการโรงเรียนนาตาลวิทยาคม ขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้ความอนุเคราะห์เป็นกรรมการการประเมินในครั้งนี้ ขอขอบคุณค่ะ